เฮ้ยมีหลุมตรงนี้ด้วยอ่ะ นี่มันหลุมอะไรเนี่ย เฮ้ย <laughs> ตายแล้วอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนคือแบบตั้งแต่ทำ enchant นี่มายังไม่ได้ลองใช้เลย เนี่ย enchant เนี่ยเพื่อน sharpness sharp <laughs>
ไปซิกแซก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 ปั๊บอุ้ยเฮียเฮียกูว่าอย่าไปเสี่ยงตายเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงานหยาบแล้วงานหยาบแล้ว งานหยาบแล้วงาน อุ้ย
สวัสดีครับผมมาแล้ว
ว้าวเทสคูส โอเคตอนนี้ก็อ้ามาเกิดในถ้ำตลกแล้วเดี๋ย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 วกลับตั้งหลักแป๊บนึงนะครับจะตายแบบไม่ใช่เรื่องเอาอ่าโอเคเดี๋ยวอุ้ย
สวัสดีครับพี่คุง
เฮ้ยตัวจริงเปล่าตัวจริงเปล่าเท็ดคูดตัวจริงเปล่าไม่เชื่อหรอกใครเอาชื่อเท็ดคูดมาว่าเท็ดคูดไม่น่าจะ donate ให้พี่นะมีงี้ด้วยเหรอวะไม่เชื่อ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก มาเข้ามาเลยน้องพี่ให้เกียนได้สิบวิเคปะวิระบาท <laughs> ให้เกียนได้วิระบาทนะครับว่าจะมาสำรวจถ้ำจากคราวที่แล้วนะไม่น่าไม่น่าจะใหญ่ไม่น่าจะยากอะไรอ่าตอนนี้ว่าจะขุดเหล็กมาทำรางรถไฟดีๆจริงๆจังๆซะหน่อยคลิปอุ้ยเจ็บ มันเจ็บไหมมันเจ็บไหมตอนนี้แบบหลอน creeper มากเลยอะ เอ้ายิงผิดค้างคาวตายเฉย คือเอ่อมึงไม่จมน้ำตายเหรอครับฮะกูเห็นมึงอยู่ในน้ำมาประมาณ หลายรอบแล้วนะ
ไม่ได้ครับตอนนี้ผมอยู่ใน
เฮ้ยมีทางอีกว่ะ
ของหนักไม่ได้เดี๋ยวตายมีเพชรอยู่สิบชิ้น
เฮ้ยมันไหลมาเอ้าเอ้าเอ้าเฮ้ยทำไมถ้ำมันใหญ่จังวะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทีละอย่างก่อนทีละอย่างก่อนอันนี้มันงงวนกลับมาที่เดิม เฮ้ยอ้า อ้ามันมาจากไหนมันไม่มีเลยเว้ย ไปพวกมึงมาดูในไลฟ์ไปกูกูกูมองรอบแล้วเว้ยไม่มี creeper เลยแล้วมันก็ร่วงลงมา
<laughs> โอ้ยอย่างอ่อนเพื่อนแต่มึงตายตกจากที่สูงนะ
ไอ้เคี้ยมันระเบิดกูดีดขึ้นไปเว้ยกูเลี่ยงไม่ได้เว้ยเฮ้ยน่าเกลียดว่ะ <laughs> อ้าว อ่าผมก็ได้ของคืนนะครับ
ตายเกาะไอ้นั่นน่ะ
พร้อมกับเลเวลทั้งหมดเอ่อศูนย์เลเวล เพราะว่าน้องอาร์มเก็บเลเวลผมไปหมดแล้ว นี่เดินมาตั้งนานแล้วเนี่ยอุ้ย โอ้โหเชี่ยมันเป็นฝูงเลยเฮ้ยน้องอาร์มวิ่งว่ะเฮ้ยน้องอาร์มวิ่งทำไมวะ น้องอาร์มวิ่งเฮ้ยสู้ดิหนีทำไม อะไรวะหนีเฉยเลย เดือดอยู่เดือดอยู่ในนี้เดือดอยู่ เดือดไม่เดือดธนูปักไปแล้วอะห้าดอกอะน้องอาร์มอะหลังอะอย่าขวางหัวแตก กูยิงพลาดที่ผายโทษ <laughs> โทษยิงพลาด โอ้โหโล่งเลย เมื่อกี้ถึงกับเห็นฟ้าเลยอะเกมถึงกับบั๊กกันเลย เอ้ย creeper มึงมึงมาถีบไปแล้วว่า spawn creeper แถวเนี้ย มีปะวะ
ไม่มี คิดว่านะไม่มีไม่มีสปอนคลิป
ไม่ให้ระเบิดหรอก เฮ้ย อะไรมันสว่างสว่างตรงนู้นอะเราไปแล้วเหรอ โอเค อันนี้ไปมาแล้วแล้วไงต่อ เฮ้ย เบิดแล้ว ตอนนี้คือแบบกูกูตกใจจริงๆนะว่าที่กูตะโกนอะกูไม่ได้ตั้งใจตะโกนนะเว้ย มันไปมันไปมันไปเองแล้วอะ
โอ้เพื่อน
มันบึ้งแล้วแบบเสียงลั่นเองแล้วอะอ่าเอาวะ
เอา น้องฮาม
เดี๋ยวครับ เออคือใครแม่งทันเรื่องมาขุดหลุมตรงนี้วะเฮียตกไปเกือบตายอะเมื่อกี้
ลืมอะไรวะครับ
เห็นปะ น้องอาร์มเห็นพี่ปะ เอาน้ำมาสิ เอาน้ำลงมาดิ เออหรือปีนสร้างบล็อกขึ้นไปดีวะ คือล่วงไปแบบว่ายอมแพ้แล้วอะไม่ตายเฉย
ใครมาทำอะไรธนูที่ผมทำไว้อย่างสวย
ดับดับ เนี่ยใครอุ้ยมีทองด้วย ใครมาขุดอะไรวะ ตอนนี้ตะลุยถ้ำคนเดียวเว้ย น้องอาร์มหนีอะน้องอาร์มกลัวนะครับ ปล่อยเขาไป เฮ้ยทำไมผมเห็นใยแมงมุมวะ
ยายแมงมุมอะครับใต้ดินใต้ดินนะครับปนาบาร์ไมครับผม
ไม่ ตัวครับ ใช่ครับ ผมเจอผมเจอไม้แล้วครับ น้องอาร์มสามารถมาหาพี่ได้นะครับ
อาแสดงว่าอาบาร์ไมอันเดียวกันเปล่าวะอาบาร์ไมกูอยู่ตรงใกล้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 ๆพื้นเลยนะ
เออ ผมเอออยู่ตรงเมืองใหม่ครับ เมืองน้องอาร์มอ่ะ เอ้ย มันเป็นอันดับวันที่มันดูเล็กกระจิ๋วหลิวจังวะจะบอกว่าตันแล้ว อันไหนเดินแล้วนะครับ ผมก็จะทำการปิดไว้ เนื่องจากว่ามันจะได้ไม่หลงเชี่ยอันดับวันแบบว่าไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ผมต้องออก
ไม่มีมอนเลยอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
คือตันเลยจบแค่นั้นใช่ปะ
ครับแต่ว่าอาบาร์ไมที่ผมเจอครั้งล่าสุดเนี่ยใหญ่มากไม่ตันแน่นอนหรือเปล่าก็ไม่รู้
ผมนี่คือแบบว่า
เดินดูไปนิดนึงแล้วมันใหญ่
แน่นอนอย่างน้อยครับ ผมก็ได้รางรถไฟมาเนาะพอต้องการรางรถไฟมาทำไอ้นี่อยู่ทำเมืองใหม่
แล้วไฟมันใช้ทำอะไรทำบ้างนะครับสติ๊ก
ให้เหล็กกับกิ่งไม้
สติ๊กกับเหล็กใช่ไหมมันก็ไม่มีให้ทำยากอะไรนี่
ก็ไม่ยากนะครับ แต่ว่ามันไม่พอเหล็กไม่พอ
โอ้เหล็กผมมีเยอะแยะโดนขโมยไปหมดแล้วเนี่ยหายไปหมดเลยเหล็กที่ผมทำมา ผมทำมาประมาณ
ตอนนี้คือเรากำลังจะมาหาเหล็กนะครับ เพื่อทำรางรถไฟให้ทุกคนนะครับ ประชาชนในนี้ไม่ยอมเสียภาษีกัน รัฐบาลเลยต้องจัดหาเหล็กเองนะครับ รัฐบาลเอ่อต้องบอกว่ายังไม่มีชุดเลยนะครับ <laughs> สภงสภาพกูว่ากูต้องทำชุดให้ตัวเองก่อนแล้วแหละก่อนที่จะไปทำรางรถไฟเนี่ยมาดูกันเดี๋ยวว่าผมจะสามารถกลับบ้านได้ไหมว้าไม่รู้เหมือนกันว่าเราสำรวจ
เราต้องแบบเราต้องไปปักไฟในน้ำได้ไหมเนี่ยให้แบบมอนน้ำไม่
สำรวจหมดหรือยัง เราจะเดินฟับไปนู่นเลยนะไปแล้ว เออ
คาโดหรือเปล่า
เดินไปเดินมาทะลุอีกทางเฉยเลยออกออกแบบไม่ต้องดิ่งเว้ยคุณ เอ้า เอ้ามาโผล่ไหนวะเนี่ยกู เอ้ามาดิครับ ผมผ่านถ้ำอันดูเดือดมาแล้วไอ้พวกเนี้ยกระจอกนะครับ Creeper Tower เอาผมนึกว่าทำกังหันลม
เฮ้ยเพื่อนคือแบบตั้งแต่ทำ enchant นี่มายังไม่ได้ลองใช้เลย เนี่ย enchant เนี่ยเพื่อน sharpness sharp <laughs> ออกออก
อย่า
ออกหนีเลยแม่งโอ้
จะตายแล้วของเยอะ
ย
คุณว่างเหรอครับ
<laughs> ก็ผมกำลังรอมอนเกิดจาก Creeper Tower อยู่
เกี่ยวอะไรก็อยู่อะไรตรงผมอะยาทีเดียวตายแล้วผมมีเหล็กแม่งประมาณสามชุดอะ
ค่อยกลับมาเอาเลยครับ
กลับเอาเพื่ออะไรอะคุณให้ผม ทีพี
<laughs>
ไปหาคุณไหมล่ะผมขี้เกียจเดิน
น้องอาร์ม แต่ตอนนี้มันเช้าแล้วในนั้นมันมืดอยู่ที่เดียวมันก็เลยเกิด
นี่ครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับในประวัติศาสตร์นะครับที่น้องเทสคูดนะครับได้
หรือเปล่า
donate ให้พี่นะครับ สิบบาท อ่ะพี่จะให้เออ
ประวัติศาสตร์แล้วครับ
ให้หินนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าคืนนี้ถือว่าเจ้ากัน โอเคไหมครับเป็นพยานนะครับว่าพี่เออ
นี่คือเช้าแล้วเหรอ
อ่ารถไฟเรียบร้อยแล้วน้องอาร์มครับมีรถไฟไหมครับที่วางรางเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยมีหลุมตรงนี้ด้วยอ่ะ นี่มันหลุมอะไรเนี่ย เฮ้ย <laughs> ตายแล้วอ่ะ <laughs> ขอโทษ <laughs> โอ้ย <laughs> โอ้ยน้องอาร์มทำไม โอ้ถึงกับวาวลงไปนะครับถึงกับลงไปเลย ไม่รู้ว่าพี่แกคิดอะไรนะครับก็ถามว่าหลุมอะไรไม่ได้บอกให้ลงไปเอาของซะหน่อยโอ้ย ไม่รู้ไม่ใช่พี่คนนึงแล้วแหละน้องอาร์มครับเรารถไฟพี่ต้องทำแบบไหนครับพี่จะทำให้มันแบบเร่งความเร็วอะตอนนี้พี่วางครบหมดแล้ว อุ้ย
สวัสดีครับผมมาแล้ว
สวัสดีครับท่านทิวไผ่อ่ายินดีต้อนรับนะครับตอนนี้เขาได้ประกันตัวทั้งหมด หกร้อยกว่าล้านนะครับ อุ้ย
เกอนน
ฝันเหรอวะ ตบหน้าตบหน้าตัวเองดิตบหน้าตัวเองดิ ตบหน้าตัวเองดิ เฮ้ย
ใครจะแข่งกลับผมสามวันนี้พอ
<laughs> ไปเดี๋ยว เดี๋ยวโอเคครับวันนี้จะอนุญาตให้ท่านมหาทิวไผ่เกียร์หนึ่งวันนะครับจากว่าเขาเป็นคนทำให้เอ่อ ที่สามารถอยู่รอดบนโลกใบนี้ได้นะครับเราทำไงดีผมจะทำสัญลักษณ์นะครับ เอ้ย
ไอ้โง่
ได้ครับ เออผมผมโง่ครับยอมครับด่าเลยครับด่าเลยพี่จะทำเอ่ออนุสรณ์ครับท่านอภิมหาเท็ดคูดไว้นะครับเดี๋ยวก่อนเฮ้ยมันมีเสียงไม่พึงประสงค์เลยนะกูว่าแล้วเสียงโอ๊ยมึงกล้ามาขัดขวางเลยฮะกำลังทำ อนุสรณ์สถานอันศักดิ์สิทธิ์อยู่มานี่มานี่มานี่ นี่มานี่เลยมานี่มานี่มายุ่งกับอนุสรณ์ท่านเท็ดคูดเหรอเราต้องปกป้องด้วยชีวิตนะครับอย่าให้ท่านใดมาย่างกรายได้เด็ดขาดตายซะมึงตายซะขัดขวางตอนไหนไม่ขัดขวางขัดขวางตอนนี้เหรอหลับไปดิหลับไปดิมานี่มานี่ไม่ปล่อยหรอก จะให้โดนแดดตายไม่ได้ครับมันต้องตายอย่างทรมานครับโดนลูกธนู เออมาอีกตัวอยู่ไหนไม่ได้เราตามล่านะครับเราจะไม่ปล่อยนะครับไม่ต้องไปไหน หลับไปดิเอาไงเอาอีกป่ะ มาดิร้อยตัวก็ตายร้อยตัวจังหวะเนี้ยโอเคครับก็จะเสียเวลาพวกนี้นะครับก่อนเฮ้ย
อย่าพูดคำหยาบตามฮาลาโลกันนะเด็ก ๆ
ใช่ครับใช่ครับกรุณาฟังไว้นะครับและทำตามด้วยนะครับอันนี้บังคับนะครับทำตามครับอย่าอย่าพูดคำหยาบแบบพี่นะครับอย่าพูดแบบคำหยาบแบบไอ้โง่อย่างพี่นะใช่ไหม โอ้ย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 ใครมาทำอะไรเอาดาบไปครับเอาดาบไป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 เอาธนูไปเอาไปให้หมดเลยเออผมจะปกป้องคุณเองเอาไปให้หมดเอาไปให้หมด จัดการเลยเอาไม่ใช่เราต้องจัดการดิ เออเออนี่นี่โอ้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 ไม่ได้ครับท่านทิวไผ่อยู่นี่ครับเราต้องปกป้องเขาด้วยชีวิตอืมโชว์ความสามารถให้เห็นนะครับว่าเราเป็นองครักษ์ที่ดีแค่ไหนมานี่มานี่เฮ้ยยิงไม่โดนเลยโอ้เสียชื่อหมดนะครับ เป็นไงครับเป็นไงครับเอาอาหารครับอาหารครับ ได้หมดเลยครับดีพอไหมครับดีพอไหมครับเอ่อนี่นะครับแอปเปิลนะครับแอปเปิลครับอ๋ออ๋อกรุณาทานด้วยนะครับของหวานตบท้ายด้วยนะครับอ่า redstone ครับ redstone นะครับเผื่อจะไปเล่นอะไรอ่าเอาเรือนะครับเรือที่ท่านชอบไหมครับผมได้ทำการมอบให้ท่านแล้วนะครับ อ่า very good very good ผมจะไปสร้างอนุสรณ์สถานนะครับเราต้องใช้ glowstone ดิครับเราจะใช้หินกากๆได้ไงหุ้ยมาแล้วผมได้ยินเสียงนะครับได้ยินเสียง phantom มาอีกแล้วครับผมจะปกป้องท่านเองมานี่ไม่ได้นะครับอย่าให้ถึงตัวท่านก่อนไม่ได้ไม่ได้ปกป้องเขาไว้ปกป้องท่านไว้ใครเข้ามาย่างกรายพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเท็ดคูดเหยียบอยู่ต้องตายต้องตาย มานี่มานี่ตายซะมานี่อ่าเขาโอเคนะครับเดี๋ยวบอกดีมากดีมากไอ้โง่เออด่าไปเลยไม่เป็นไรยอมนะครับตอนนี้ก็ โอ้โอ้ท่านว่ายน้ำเป็นไหมให้ผมอุ้มไหม อ่าตอนนี้เขาคงจะเริ่มเบื่อผมแล้วนะครับเพราะงั้นผมจะไปเตรียมตัวนะครับหา glowstone นะครับมาทำทำชื่อเขาไว้นะครับในเอ่ออ๋อตัวทีครับดีไซน์แบบบอกเลยว่าฉบเฉี่ยวเหยี่ยวข้าไปกินไม่เกี่ยวอะไรของกู <laughs> อ่าเป็นไง ตัวทีเฮ้ยมันต้องเหยียบไปนี่เหยียบอีกได้เว้ยตัวทีเหยียบอีกได้เว้ยอันนี้มัน ตัวทีต้องเหยียบอีก อ๋อทำไมทำไมนี่แหละมุมนี้แหละ นะครับเดี๋ยวจะเอาเออต้นไผ่ออกไปครับมัน บดบังวิสัยทัศน์ นะครับ ต้นเออบ้านใครไม่รู้ครับพังหมดครับตอนนี้ เอ้ยทางข้างบนหลังคาดีวะ อืมเดี๋ยวข้างบนบนบ้านพี่เลยปะ บนบ้านพี่เลยดีกว่าปะเออทำบนบ้านพี่ไป จะไม่รบกวนใครด้วยเออกูตัดกอไผ่ไปแล้วอ่าตอนนี้ครับเราจะไปนรกนะครับเพื่อทำการไปหา glowstone มาทำอนุสรณ์สถานจะไปนรกแล้วเราไม่ต้องมายุ่งกับแฟนทง phantom ไร้สาระติงตองปัญญาอ่อนตอนนี้ครับก็เรามาถึงนรกเรียบร้อยครับเราจะไปทำการขุดทองนะครับนะเออเราจะมาขุดทองกันวันนี้นะครับกี่อันไม่รู้นะครับแต่ว่าก็เอามาเยอะอ่ากองนู้นเลยแล้วกัน เนาะเราจะเอากองนี้ให้หมดเลยแล้วกัน อุ้ยสร้างบ้านในนี้เลยเหรอ แล้วแต่ท่านเลยครับ ธรรมดาคนมันเล่าร้อนครับคนกำลังฮอตนะครับก็ต้องอยู่ในนรกอยู่แล้วครับคนพิเศษนะครับจะอยู่แบบคนปกติไม่ได้นะครับใช่ใช่ โอเคครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปทำอนุสรณ์สถานนะครับท่านอ่าเอาไก่ไว้ท่านนะเผื่อท่านหิวเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอ่าแล้วก็ทำการมอบไม้ที่เหลือนะครับ ก็ดาบไปป้องกันตัวเองนะครับให้ท่านไปโอเค แล้วก็ไปลุยต่อเออเออลงแบบรุนแรงต้องเป็น underscore ก่อนใช่ไหมครับ underscore อ่าเราจะเอาตัว D กับตัว C ไว้ตรงกลางๆก่อนกลับบ้านไม่ถูกครับผมลงนรกแล้วครับเดี๋ยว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 โอเคครับตอนนี้เราต้องไปรับท่านเทสคูดนะครับเขาลงในนรกแล้วครับเราต้องไปทำการไปรับเขาอย่างด่วนที่สุดนะครับเออเขาเป็นคนสำคัญของช่องเลยนะครับที่โลกพี่อะไรครับพี่จำไม่ได้ครับมันเป็นเอ่อ island นะครับลองเขียน island ดูครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองไปอุ้ยเฮ้ยชิป ก็เอ่ออืมกูจะพูดไงดีวะใครมาถามว่าว่าเกาะอะไรคือเขาทำให้พี่เสียสมาธินะครับพี่ก็เลยลืมดูพื้นนะครับพี่ก็เดินไปอย่างชิวๆนะครับเอ่อแล้วประเด็นแบบตายแบบนี้คือมันตายตกลาวาครับแล้วของกูก็ตกไปหมดเลยนะครับอืมอ่ะไม่เป็นไรครับก็ก็อย่าประมาทแล้วกันนะครับคราวหน้าพยายามตอนนี้ท่านเซคูนะพอต้องไปเดินไปรับก่อนขอไปเตรียมอาหารหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปรับนะครับขอโทษนะครับที่งานล่าช้านะครับ ไปพร้อมลุยอ่าชุดเกาะไปเอ็นชงเอ็นชานช่างหัวมันเออเอ้ยกูอยู่ไหนวะเนี่ยเอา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 สวัสดีครับอ่าปลอดภัยนะครับปลอดภัยโอเคครับตอนนี้ท่านบอกว่าไอสัตว์มึงมาช้าไปกูกลับเองก็ได้วะเออประมาณนี้นะครับเป็นว่างานบรรลุรู้เรื่องนะครับอ่าเดี๋ยวขอไปเอา glowstone เพิ่มนะครับหลังจากที่ขุดตั้งนานลุงนี้กูเอา glowstone วางไว้ดีกว่าก่อนที่จะไปหาท่านมันตกได้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูดิงงว่ะเฮ้ยเดินเดินอยู่ดีตกเฉยเลยไหนวะ เฮียใครมาขุดอะไรอย่างนี้วะโคตรเกรียนเลยว่ะไอ้ห่ากูนึกว่าทางขึ้นไม่น่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูอุดเลยนะอุดเลยแบบนี้นะครับปลอดภัยหายห่วงนะครับ เฮ้ย
เป็นกำลังใจให้นะครับตายไม่เป็นไรหรอกครับมันก็แค่เกม
ใช่ครับใช่ครับฟังฟังไว้นะครับฟังไว้นะครับอ่าอนุนอนุนอนุนเยอะอยู่ลงยังไงดี ลงผ่านลาวาเลยไหมโอ้โหจะ hardcore กันไปนะลงผ่านลาวาเฮ้ยข้างบนเอ้าเอ้าคนอยู่ในนรกเฉยเลยตัวใครตัวมันนะครับอย่าให้มาโดนพี่ก็พอนะนั่นกูบอกอยู่ว่าอย่าให้มาโดนนะครับ อ๋อเขายิงข้างบนยิงข้างบนไม่ได้เล็งผมไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่ เอ้ยมาแถวนี้ทำไมเล่าเอ้าพี่แกล่อมานี่อะไรของเขาวะน่ะอย่าล่อทางนี้ทำไม เอ้าล่อมาทางนี้เฉยแล้วผมก็จะเป็นเหยื่ออะไรต่อไปหรือเปล่า ล่วงมันอะ ไม่ล่วงไม่ล่วงกะมาดีนะครับเรียนมา หลังจากการฝึกฝนเล่น Minecraft มาสองร้อยปีนี่เหมือนจะง่ายอยู่นะ อุ้ยเหี้ยตกใจเอ๊บชิดมุมไว้มุมไว้ก่อนเอ้ยเหี้ยตกใจว่ะกลัวมือลั่นอ่ะแล้วคุณโดนตัวเองอ่ะโหโคตรเสี่ยงเลยเนี่ยนี่คือมามาเสี่ยงตายให้ ท่านเทสคูดเลยนะครับ ไปเฮ้ยอ้า เหี้ยโดดเฉยเลย โอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราต้องแบบสุขุมไว้สุขุมไว้นะครับแบบ มืออาชีพ อย่าล่วงนะมึงกลัวแบบว่ามือมือพลาดไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยเสียงแก๊สไอ้แก๊สเดี๋ยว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 ยิงทีปุ้งฐานพังหมด ไปแล้วกูไหนน่าแถวนี้ด้วยน่ากูว่าละกูรู้ทันมึงหรอกมาดิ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 ตีตีเทนนิสแข่งกับกูปะล่ะ มานี่มานี่มานี่กะวิธีแล้วฟิสิกส์ปุ้ม พลาดนิดเดียวย่อส่งไปโอ้โหโดนว่ะโดนว่ะโดนว่ะพลาดพลาดไปนิดเดียวโดนปะ คิดว่าไม่มีธนูคิดว่าไม่กล้าหรอ หืมใช้ดาบตีก็ได้โอ้โหไม่โดนว่ะสะท้อนไม่โดนไปซิกแซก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 ปั๊บอุ้ยเฮียเฮียกูว่าอย่าไปเสี่ยงตายเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงานหยาบแล้วงานหยาบแล้ว งานหยาบแล้วงานหยาบแล้วเว้ยพอแล้วเออไม่ลงของแล้วไม่ลงของแล้วกูกลับก็ได้วะโอเคโอเคผมไม่โลภแล้วผมไม่โด glowstone ของท่านแล้วครับผมจะกลับแล้วนะครับโอเค นะเรียบร้อยครับก็กลับบ้านปลอดภัยนะครับอย่างน้อยถ้ามาตายที่บ้านก็คงกลับมาเก็บของได้นะครับอ๋อนี่ครับท่านท่านเทสคูดว่าไงครับโอ้สวยงามมากครับต้องบอกเลยว่าเป็นบ้านที่สวยที่สุดแล้วครับตั้งแต่เห็นมาในเกมนะครับทุกคนก็เอาเป็นตัวอย่างครับพยายามสร้างให้ได้แบบเขาโอเคไหมสวัสดีครับเชิญครับเชิญครับสามารถมานอนได้เลยครับอ่าเราจะต้องปกป้องเขาไว้นะครับระวังเขานอนนะปกป้องไว้แอบตบไปทีหนึ่งปุดไม่ใช่เออเดี๋ยวผมพาเขาหน่อยครับผมพาด้วยเออ glowstone นะครับอ่าวางไว้ตรงนี้แหละเย้ มันแหลมๆแปลกๆเว้ย <laughs> อ่าไม่เป็นไรครับเราจะไม่วิจารณ์นะครับเรื่องส่วนตัวนะครับว่าของใครจะแหลมหรือว่าจะเลียวเล็กอะไรก็ไม่เกี่ยวนะครับใช้งานได้ขี่ได้นะครับก็เกี่ยวอะไรวะพูดเรื่องอะไรกูเนี่ยทำไมผมไม่ค่อยอยู่ในปกคลิปเลยครับโอ้ได้ครับคลิปคลิปนี้คุณอยู่แน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับ <laughs> คลิปนี้คุณอยู่แน่นอนผมรับประกันเลยครับอ่าเป็นไงครับท่านอ่าเขาบอกโอ้โหดีมากสวยงามมากนะครับเหมาะแล้วนะครับที่ทำการบริจาคทรัพย์สินให้ทั้งหมด สองพัน กว่าล้านอ่าเยี่ยมมากเยี่ยมมากฉลาดมากเลยไอ้โง่อ่าด่าได้เลยครับไม่เป็นไรครับถ้าโกโตหมดนะครับเราต้องไปตะลุยนรกอีกแล้ว โอ้ แม่งเอ้ยถ้ากูไม่ตายตอนนั้นแม่งเหลือเฟือแล้วเนี่ยใครมานรกนะครับคำเตือนนะครับกรุณาเออหันมองพื้นนะครับกรุณาอย่าจะมองทางนะครับมองพื้นด้วยครับไม่งั้นคุณจะร่วงนะครับแบบผมเมื่อสักครู่ มาท่านเด็ดคูณครับเป็นห่วงครับ เป็นห่วงลูกจ้างนะครับว่าจะทำงานลุล่วงหรือเปล่า อ๋อปาได้เลยครับไม่เป็นไรครับตามสบายครับ ตามแล้วแต่ที่ท่านชอบเฮ้อ บุ๋งบุ๋งบุ๋งเรามาดูซิว่าเป็นยังไง โอ้โหน่ะเทสคูสอะไรเงี้ย <laughs> เฟี้ยวอ่ะโคตรเฟี้ยวเลยอ่ะทำเองชมเอง <laughs> ไอ้ยาดูไว้นะครับดูไว้อ๋อนี่ครับคุณเทสคูสทำผ่านหน้ามาหน่อยครับ เฮ้ยเอาดินออกก่อนไม่สวยว่ะเอาดินออกก่อนแล้วเดี๋ยวลงมาถ่ายใหม่อ่าทุบดินออกนะครับแล้วเดี๋ยวลงไปถ่ายใหม่ให้ไวเออ บุ๋ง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 อ๋อ นี่ครับเทสคูสอย่างเฟี้ยวฮะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เอาพลาดอะไรไปโอ้โหนี่พลาดทั้งคลิปเลยนะครับ ว้าวเทสคูสนะครับโอเคครับ
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ